ท่านผู้ชมครับพบกับรายการของ Big Ass พาไปชมและ 3 ช่องรายการทาง YouTube นะครับอาทิตย์ด้วยความศรัทธาของญาติโยมนะครับเริ่มพิธีประมาณบ่าย 2 โมง แดดกำลังร้อนเลยนะครับแต่ว่า หลังจากเริ่มพิธีไปแล้วสักพักหนึ่งแดดก็เริ่ม หายไปนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นด้วยความศรัทธาของญาติโยมนะครับต่างเข้าร่วมพิธี นะครับในการกวนข้าวยาทิพย์กันอย่างบุญกุศลในการกวนข้าวยาทิพย์ในครั้งนี้ประจำปี 2558 ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปนะครับด้วยดีนะครับผม
ต้องการให้ มีกายวาจาให้สำรวมอยู่ในธรรมวินัยอย่างแท้จริง ทั้งนี้ก็ขอปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิตให้เป็นกุศลสะอาดบริสุทธิ์ด้วยอำนาจสมาธิจิตอย่างจริงต่อไป ต่อไปก็ให้เจริญปัญญาเพื่อขวนขวายชีวิตนั้น ให้สละละอกุศลทุกชนิด ที่ติดขันธสันดานมาในสังโยชน์10อนุสัยกิเลส7ประการ ให้ขาดออกไปจากขันธสันดานเป็นความสมุจเฉทประหารอย่างแท้จริง ทั้งนี้ในยุคนี้สมัยนี้ เราจะเห็นหมู่สงฆ์นั้น กระจัดกระจายกันอยู่ในประเทศไทย จากตำบลสู่อำเภอและวัดจังหวัด และกว้างออกไปถึง ชนบทชายแดน ที่ห่างไกลมีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้น หมู่สงฆ์ทั้งหลายก็ล้มหายตายจากกันเป็นปีไม่จะน้อยที่ภาคใต้เราเกิดวิกฤตกันอยู่ทุกวัน ซึ่งก็จะดีไม่ดี พวกเราก็สลดใจว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆมันถึง เลวร้าย ในลักษณะกรรมเวรอะไรกันนักหนา อันนี้ก็ทำให้ เรา
ก็มีคือเกินอาจจะเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอเราแบ่งเป็นสามอะขีดหนึ่งก็แบ่งสามก็สามชิ้นก็ได้
อืม อืม
คือขีดละ60 บาทอ่ะ
อืม
ก็เท่ากับซื้อชิ้นละ20 บาท
อืม
ใช่ไหมก็ราคาโลละ600
อืม โลละ600เหรอ
ค่ะ
โอ้ก็ถูกนะ
ก็ราคาเคยขึ้นมาตอนที่ของแพงตอนนั้นแล้วก็ขึ้นแค่นั้น ก็ขายราคาเดิม
อืม ตอนผมเด็กๆมันเท่าไหร่10 บาทเหรอ จำไม่ได้เป็นเณรก็กินฟรีอยู่แล้ว <chuckles> อ่ะอันนี้เสร็จแล้วครับ
<laughs> เออใช่ ค่ะน่าจะ
อ๋อ ตะกี้คุยกับ พี่พงษ์แฟนพี่
อ๋อค่ะใช่
ใช่ไหมเมื่อกี้คุยพี่พงษ์ โหมันมีอะไรเยอะมากกว่าที่เราคิดนะ
ใช่
ดินฟ้าอากาศอันนี้คือมองไม่เห็นกันเลยนะว่าวันนี้จะโอเคจะโอแค่ไหนยังไง
เนี่ย
หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเราทำอะไรต่อที่มาตรงนี้
ก็เดี๋ยวถวายพระธาตุก่อน แล้วก็จะเอามาบีบน้ำมันอีกทีนึงก่อน เราถึงจำหน่าย
บีบน้ำมันแล้วก็ ชั่ง
ค่ะ บีบน้ำมันแล้วก็ชั่งจำหน่าย
อ๋อแล้วก็แผนก แพ็ค
ก็จะมีแผนกแพ็คแผนก บริการขาย
จะสว่างแล้ววันนี้
ไม่แน่เหมือนกัน
ปีที่แล้ว
ถ้ามีคนอยู่ช่วยเยอะก็ไม่น่าสว่าง
ปีที่แล้วถึงกี่โมง
ปีที่แล้ว ตี 3ตี 4อะไรเนี่ย
โอ้โหก็เกือบสว่างแล้ว
เกือบสว่าง
<laughs> อรุณโนเลย